หันหัวก่อนฮ้อนขอ ขอแขนกล้วยอวยเขาเรา โบราณเฮาตั้งแต่เขาข้าวจี่บ่หอนมี ในโลกใบนี้มันเป็นหน่วยสีกลมๆ มีทั้งลมทั้งฝนปานผลมะนาวจริง ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณเขียงเนื้อทางทวัดดินแดง ทวัดบุรีของเฮาแหละครับพี่น้องครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ได้สั่งปิดงัวเนื้อร้อย 20,000 ร้อยหมื่นปลาย แล้วร้อยรอดหมื่นครับ สามชีวิตครับ กำลังสิออกเดินทาง รอรับเลยได้อครับพี่น้องครับ อันนี้เขียงประจำของเฮาแล้วครับพี่น้องครับ ก็ส่งเพิ่นประจำครับ นี่เพิ่นปิดสามตัวครับ ของเฮานี่ขายทุกงัว ขายทุกร้อยครับ งัวเลี้ยง งัวเนื้อ งัวเนื้อร้อยใหญ่ร้อยน้อย มีหมด งัวโค้งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปต่อไปก็สิเป็นงัวร้อยเลี้ยง งัวแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับ รอชมได้ครับ เดี๋ยวแอดมินก็สิเดินทางนำส่งเพิ่นครับ เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวมาอัปเดตหมู่งัวเลี้ยงให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันครับ รอซื้อได้เลยครับ กราบสวัสดีครับ